แล้วนะครับก็สวัสดีชาว BadNessGAMER กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้เจอกันที่เกม Overwatch กันอีกแล้ว นะครับผมตอนนี้ผมก็กด search เกมไปแล้วนะจะได้แบบไม่เสียเวลาในการรอมากมาย
Precision German
โอ้เจอสักทีป่ะคุณเอ้ย
I'm
<laughs> โอเค
Traveling to Route 66.
กว่าจะเจอ หานี่แบบ บางทีหา15วิก็เจอบางทีหานาทียังไม่เจอเลย <laughs> ด่านรูท66อีกแล้ว นะจ๊ะ
Prepare to attack.
วันนี้เรามาเล่นตัวอะไรดีๆวะ เทเซอร์ HANZO วันนี้เรามาเล่น HANZO ดีกว่าครับ เห็นมีคนขอกันมาเหมือนกัน นะเราอยู่ฝั่ง Attack นะจ๊ะแต่เราเอาตัว Defense มาเล่น <laughs> HANZO นี่ก็ เป็นตัวละคร ที่ใช้ธนูนะครับ
With every death comes honor.
ก็ถ้าเล่นกากยังไงก็ขออภัย
With honor,
Why kill Lucio?
ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
Why?
ไม่คิดมาก
I grow tired of waiting.
อะไร อะไร เดี๋ยวด่าให้ นะครับ ก็สำหรับ skill ของตัวนี้นะครับก็กด
You weren't given those guns to toss them around like
shift นะ ครับก็จะเป็น skill ยิงเป็นแบบเรดาร์นะครับยิงนี้แล้วก็
See that which is unseen.
ศัตรูที่อยู่ตรงนี้เราก็จะเห็นหมดนะครับ เหมือน wallhack ครับ แล้วก็ skill E ครับปุ๊บ ธนูเด้งชิ่งนะจ๊ะ
Attack commences in 30 seconds.
นะครับ ส่วน ulti ก็เป็นยิงเป็นมังกรออกไปนะยิงธนูแล้วก็มังกรจะบินออกมานะจ๊ะ ธนูก็มีระยะด้วยนะครับ แล้วก็ยิงรัวๆครับธนูนี่ยิงรัวครับแต่ว่าถ้ายิงอย่างนี้ก็จะเบานะครับ damage ก็จะเบานิดนึง ธนูเพียบเลย
Five,
โอเค
4,
พร้อมละ
3, 2,
เรายิงไปตรงนั้นก่อน
1. Attack commencing. Escort the payload.
ยิงเข้าไป
Through the dragon.
เอาตายเฉยโหเลือดเหลือ เดี๋ยวฮิวก่อนฮิวก่อน โอเค อะไรมันยิงมาวะ เอาตาย โอ้ไม่ไหวครับอย่างนี้ โอ้แทงเยอะมากครับ สวย โอเค อย่าคิดว่าไม่เห็น ทำไมเกนจิหรือเปล่า โอเคเรายิงดัก ไว้ก่อน
See that which is unseen.
เอาไว้มองศัตรูครับ อุ้ย แลกกันมาคนละนัด แต่เขาแรงกว่าครับเขาเล็งชาร์จครับ <laughs> ปื้อแม่ง 100% ปั้งเข้าหัวครับ <laughs> พอดีเดะเลย โอเค โดดไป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 
The payload has reached.
เรียบร้อยครับไปจุดแรกผ่านไปแล้วครับ
I'm ready to start a blizzard.
See through the dragon's eyes.
เอ้าเอาเอาเอา
Enemies here.
เอ้าตายเฉย
Locking them all.
นี่แหละเขาเรียกว่า last shot โอเคครับ ดันไปดีกว่า ประตูอยู่ไหนเอ่ย เลงรอเลยผมนี่เลงรอเลย
这样可以挡住他们。
เขาลงมาข้างล่างครับ
Payload is moving. Join me.
ตาย โอ้โห อันนี้คือตายของจริงครับ <laughs> เขาโดดลงมาแล้วเขาวิ่งมาครับแล้วเขาอันติ อันติสวยมาก
I must reclaim my honor.
My ultimate is ready.
โอเควิ่งไปครับ วิ่งอย่างนานเลย
See through the dragon's eyes.
墙升起来吧！
มีตัวมาทางนี้ครับ
Sniper, look out! I'm ready to start a blizzard.
My ultimate is ready.
อันติพร้อมแล้วนะจ๊ะโดนสไนด้วยเอาดิโอ้โหไม่ไหวครับ ไม่เอาก็ได้ครับล้อเล่น
See that which is 竜が我が敵を食らう。
ยิงอันติไว้ก่อนครับโดนไหมไม่โดนเลยเลยครับโคตรดีใจ
I'm ready to start a blizzard.
มึงจะบิน ทำไม ยิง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  ตายสิวะโอ้โหยิงแบบ เลือดนี่แบบหมดสิ้นแล้ว
I am moving the payload.
Ultimate is ready.
โอเค โอเค ดันไปครับ ยิงรัวๆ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 อ้าวทำไมกูเด้งมาตรงนี้วะเนี่ย
Marked by the dragon.
ตาย
On the way.
เขาเรียกว่าความแม่นยำนี่แบบเป็นต่อมาก
Please.
ตาย อะไรเยอะแยะวะ
This
ธนูวะล่ะธนูวะล่ะเพื่อนธนูวะล่ะธนูก็ยิงเข้านะจ๊ะ
My arrow finds
ตายตายสิวะเฮ้ย
The dragon rages within me.
โอเค และ
Cover.
ตายคู่เว้ย
Guess it's on me now.
โอ้ย สุดเหนื่อย
Justice reigns from above.
โอ้โหมันพอดีครับ99กับ100ครับเมื่อกี้
A minor setback.
โอเค
Blocking them all.
ไปต่อไปต่อไปต่อ ตรงนี้เป็นห้องแคบๆนะครับ อันติเราน่าจะได้เปรียบ เราคิดว่างั้นนะ ยิงไว้ก่อน แล้วกัน
See through the dragon's eyes.
ยิงให้ โอเคเราขึ้นมาข้างบนครับ
The payload is approaching its destination.
เอ้าสไนมาโหกำลังจะยิง โหสไนแม่งเล็งโป๊ะสไน aimbot อยู่พอดีครับเอ้ยสไน wallhack อยู่พอดีครับ เมื่อกี้
I must reclaim my honor.
เต็มเต็มเลยหน้านี่สะบัด ยืนรออะไรเพื่อน สวย
I'm on fire!
ตาย
Target. You wagateki.
ได้ไหม คือผมจะทำลายตัวป้อมนะเมื่อกี้ผมยิงไป
You wagateki.
น่าจะไม่ได้
I must reclaim my honor.
เสียใจแรง ไปต่อโอเคภารกิจเราจะลุล่วงแล้วอีกนิดเดียว
Marked by the dragon.
โอเค โอเคโอ้โหพอดีเป๊ะเลย งอแล้วก็ชนะครับ
Victory.
ไงล่ะไงล่ะไงล่ะ <laughs> ยิงยากครับธนูบอกเลย
Play of the game.
แอมปิโอ ไม่ได้ Player of the Game ก็ไม่แปลกนะครับเนื่องจากเล่นธนูด้วยครับผมไม่ค่อยถนัดด้วยโอ้ช็อตที่มันฆ่ากูด้วยนี่ว่ะ หน้าทิ่ม <laughs> โอ้ my god โอเคเราไปแมตช์ต่อไปกันเลย
Epic.
Excellent.
เจอแล้วว้าย
Traveling to Dorado.
โคตรนาน ด่านนี้ด่านอะไรครับ ดูราดู ดูราดู <laughs> ชื่อด่านน่ารักมากดูราดู defense ครับมาต้องเล่นตัว defense ครับ
Prepare your defenses.
HANZO เช่นเคย สายตาแม่งมองแม่งเหมือนเกย์ป่ะ <laughs> ลองมองตาเขาดิแบบ มีอะไรหรือเปล่า ธนูนี่หมุนติ้วติ้วคือมึงเอาไป3ดอกอ่ะมึงยิงประมาณ 4,000 กว่าดอกได้ บ้าไปแล้ว โอเค มา
With every death comes honor. With honor,
อันนี้ก็เป็นตาด่านคุ้มกันนะครับ
redemption.
เราต้องเป็นคนกันไม่ให้ ศัตรู
I would take my bow
Hello.
ดันรถเข้ามา
against your rifle any day.
ฮัลโหลกูฮัลโหลบ้างฮัลโหล
Hello.
That will be the last mistake you ever made.
ฮัลโหล
Greetings.
Greetings
This would be a perfect location for a Vishgard development.
Messi
Greetings.
อึบ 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 ไป
Attackers incoming in 30 seconds.
ไปไปไป
All right, game face
เป็นการมองว่าศัตรูมีตัวอะไรบ้างครับ
on.
โอเค โอ้โหเขามี support ตัวหนึ่งเหรอ
Who are you calling a child?
พร้อมแล้วพร้อมยิงแล้ว <laughs> เล็งไว้แล้ว เล็งแล้วจ้า
5, 4, 3, 2,
Roger.
เตรียมตัว
1. Attackers incoming.
ไป ถามว่าโดนไหม โอ้โห เดี๋ยวหายาก่อน มียาไหม เห็นไปเลยครับยาก็ไม่มี เขาเรียกว่ายิงแบบตอดๆ เอ้ากำลังยิงแบบตอดๆเลยโหแม่งบินมายิงเลยจ้า เอาสัตว์ไปต่อข้างหลังมาเมื่อกี้ อ๋อเขาเกิดมาพอดีครับ ฟุกเลยฟุกเลยเมื่อกี้แบบหึอะไรวะอะไรผ่านหน้า
Teleporter online.
เฮ้ย teleport มาแล้วโอเคขอบคุณครับ อืม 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 อืม
By the dragon.
อืม ยิงให้โดนสิวะ โอ้โหตัวคอนแม่งวิ่งขึ้นมา ตีนหน้าสะบัด อือหืออือหืออือหือ
I'm back in the fight.
Start over at the beginning.
อยากวิ่งจังเลยตัวนี้แม่งวิ่งไม่ได้ แม่งเดินสบายเชียว
I understand.
I understand.
Come on.
See that which is unseen.
อืม อืม ง้างครับง้างง้างแล้วยิง โอ้ย โอ้ย
Mercy on call.
My arrow finds its mark.
เออ
竜が我が敵を食らう。
โดน damage อืม เออโอ้ยยิงยากยิงเย็นจัง
I am restored.
อะไรวะ
I've got you in my sights.
ไม่ต้องยิงมาก็ได้มั้งเพื่อน โอ้ ลูกอะไรวะเมื่อกี้ เอาดิ โอเคมุมนี้มุมดีมากเลย
See through the dragon's eyes. Timeless.
อือหือ damage นี่ค่อนข้างถือว่าแรงอยู่ โอเค
Pass into the iris. The art of deception.
มันบินขึ้นมาแล้ว ulti แน่ครับ ตายซะมึง นั่นไง ulti จริงด้วยหลบไม่ทัน เขาบินอย่างเงี้ยแล้วเขาจะ ulti ครับ โดนกูด้วย ฝั่งนู้น ulti หมดเลยครับ
Must redeem myself.
ชิบหายแล้วเขาดันมาจะสุดแล้วครับ และเขาได้ไหม ได้ครับผม
竜が我が敵を食らう。
เออ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ ทีมคิวว่ะเอาดิ พุ่งมาอย่างนี้หรอพุ่งมาอย่างนี้หรอโห ช็อตเมื่อกี้ตำนานมากครับ epic epic เออแย่
By the dragon.
ไม่ไหวครับจุดนี้ ได้ตัวหนึ่ง ขอบคุณครับ แต่ช่วยชุบให้มันดีกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ <laughs> ชุบมาตาย ตีหน้าหลุดเกิดปุ๊บโดนตีโดนตีสองทีตายเลย
Again.
โอเค ไป อ้าวมันติดกระจกเฉย
See through the dragon's eyes.
เออ อืม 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 อะไรยิงอะไรฮะ เอาอีกไหมเพื่อน เอาตายเรียกว่าหนีไม่พ้น
Dragon stirs within me.
Damage
See that which is unseen.
โอ้โดนยิง ใครยิงวะ โอ้โดนแล้ววะ
I am
เอาธนูนี่ก่อน ยิงอัดแม่งเลย ตายปะล่ะตายไหมล่ะเพื่อน
竜が我が敵を食らう。
เออ
My arrow finds its mark.
สวยงาม ตาย ตายอะไรทำอะไรเพื่อน
Sites negative.
คันจมูกเลย <laughs> โผล่มา
Simple geometry. Marked by the dragon.
ขอยาหน่อย
I am healed.
โอ้ย ลูกอะไรนักหนาวะ โอ้ย เอาอะไรไปสู้มัน
The payload is approaching its destination.
มีคนชุบเราด้วยขอบคุณครับ
This time I will fail.
ตายสิวะเฮ้ยไอ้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 โอ้โหตายหูเลือดเหลือหนึ่ง คุณพระคุณเจ้า โอ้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  โอ้ รู้แล้วครับเราดัก
竜が我が敵を食らう。
ยิงขึ้นแม่งเลย ได้ไหม
My arrow finds its mark.
เลือดเหลือหนึ่งขอเลือดหน่อย
That which
ตายซะมึง
Pass into the iris.
มึงจะตายไหมอุ๊ยมัน สะท้อน damage เอาตายครับ สุดยอดจริงๆเอาตาย
Experience tranquility.
เอาแห้งตาย อู้โดนอุตส่าห์โดนอีกนะจะร้องไห้ และศัตรูถึงโอ้แต่แพ้ฮะตานี้ เสียดายครับ <laughs> โอ้ลอยเลยจ้า skin นี่อย่างสวย ไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับจริงๆยิงขนาดนั้นครับมาดูฉากปึ๊บเยอะกันนักใช่ไหม คิดได้ครับอันติอัดแม่งเลยแล้วโดนหมดทุกตัวครับปักปับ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 5ตัวฮะโอ้โหสุดยอด ตบมือตัวเองเลยครับ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ สำหรับตัว HANZO ก็ที่ขอมาก็เล่นให้แล้วนะครับขอบคุณครับ แต่วันนี้เอาไว้แค่นี้ละกันสวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยเด้อ